สวัสดีครับวันนี้วันที่ 25 มกราคม 2565 นะครับ บ้านนอกนะครับ ไม่ได้เรียนออนไลน์นะครับ โรงเรียนบ้านนอกนะครับไม่มีโควิดนะครับ แล้วก็ อย่าให้ไข่แตกแล้วกันนะครับ ไม่มีใครติดโควิดเปิดได้นะครับ ทุกคนล้วนแล้วแต่ทำตามมาตรการนะครับ เห็นเด็กๆมีรอยยิ้มแล้ว ดีใจนะครับเห็นเด็กๆมาโรงเรียน โรงเรียนไม่ได้ปิดสอนเต็มที่ไม่ต้องเรียนออนไลน์นะครับ ถ้าโรงเรียนที่ เปิดแล้วก็ทำตามมาตรการนะครับ เราช่วยกัน อย่างน้อยให้โควิดมันลด มันคงจะไม่หมดจากประเทศไทยนะครับ เด็กๆมีความสุขมากเลยนะครับที่ได้มาโรงเรียน เก็บไว้ก่อนเอามาให้ครูเก็บไว้หนูเก็บไว้หนูเก็บได้ที่ไหน
เย้ ครูมาตกตรงนี้อ่ะครู